การอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่น แต่มันยังไม่ได้หยิบออกมาเนี่ยทำไมจะต้องมีบาปด้วยหรือ จะลืมว่าบาปนี่แปลว่าชั่ว ถ้าคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของเขาโดยไม่ชอบธรรมลักบ้างขโมยบ้างอยากจะแย่งบ้างอยากจะโกงบ้างเป็นต้น อย่างนี้ถือว่าคิดบาปจิตเป็นบาปคิดชั่ว ถ้าจิตมันคิดชั่วแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับใจเรื่องจิต กายก็ดีวาจาก็ดีขึ้นกับจิตและใจจิตก็ได้ใจก็ได้เพราะชาวบ้านชอบพูดใจบางคนก็ชอบพูดจิต เพราะจิตด้วยใจมีอำนาจสั่งกาย ถ้าจิตคิดเลวกายก็ทำเลว แล้วก็จิตก็มีอำนาจสั่งวาจาถ้าจิตคิดเลววาจาที่พูดก็พูดเลว ถ้าจิตคิดดีกายก็ทำดีวาจาก็พูดดี ฉะนั้นการที่ท่านเอาจิตเข้าไปคิด แล้วก็บอกว่ายังไม่ได้ทำจะมีโทษจะมีบาปไหม ต้องขอตอบว่าโทษน่ะมีแน่ การลักการขโมยการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของผู้คนอื่น โทษที่จะพึงได้กับท่าน ในชาติปัจจุบันคือชาวบ้านเขาเกลียด แล้วก็มีอารมณ์ไม่เป็นสุข โทษในสัมปรายภพคือชาติหน้าดูกันชาตินี้ก็ได้ ว่าคนที่มีจิตคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นโดยไม่ชอบธรรม โกงบ้างบวกบ้างอะไรก็ตาม หรือยื้อแย่งเขามาได้โดยไม่ชอบธรรมก็แล้วกันเขาไม่เต็มใจให้ก็เอามาจนได้ด้วยเล่ห์เหลี่ยมต่างๆโทษทันที่จะพึงได้ในการต่อไปก็คือหนึ่งตั้งใจให้ไฟไหม้บ้าน เผาผลาญทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ให้พินาศไป สองเป็นการตั้งใจให้พลมพัดบ้านให้บ้านพัง สามตั้งใจให้น้ำท่วมให้ทรัพย์สินเสียหาย สี่ตั้งใจให้ผู้ร้ายคือขโมยฉกชิงเรื่องราวลักของปล้นเป็นต้นและจี้เป็นต้น โทษของอทินนาทานเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตเราคิดได้อทินนาทานก็เป็นการคิดให้อาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเรา เพราะโทษของนิทาทานที่ทำมา ญาติโยมทั้งหลายโดยทุนหน้าเพิ่งทราบไฟที่ไหม้บ้านมาเพราะโทษอทินนาทานโกงเขาบ้าง บวกเขาบ้าง จี้ปล้นเขาบ้างอย่างนี้เป็นต้น และน้ำท่วมบ้านของเสียหายลมพัดให้บ้านพังของเสียหาย หรือว่าถูกโจรผู้ร้ายปล้นมาจากโทษอทินนาทั้งสิ้นอทินนาทานทั้งสิ้น และอทินนาทานคือลักขโมยแย่งจี้เขาปล้นเขามันมาจากอะไร ร่างกายของเราจริงๆมันไม่ต่างกับไม้ซีกและไม้ซุง คือถ้าจะมีสภาพให้ใกล้เคียงกันจริงๆก็อยู่ในสภาพของหุ่น หุ่นถ้าคนไม่ชักไม่นำมันเต้นมันก็ไม่เต้น มันจะนอนเฉยๆถ้าคนไปยกขึ้นมันก็ยืน เอาวางกระแข้งลงมันก็นอน เอาหัวลงเอาขาขึ้นมันก็หัวลงขาเท้าเช้าชี้ฟ้า หุ่นมันไม่มีความรู้สึก ที่มันเป็นไปได้อย่างนั้นเพราะคนบังคับ